เฮ่อทีวี Sleeepy gamer เชิญพบกับเกม Ravenfield ภาคลุยสงครามโลกครั้งที่1ตอนนี้ตอนที่14แล้วครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรากำลังผ่าน ทุ่งสนามเพลาะอันกว้างใหญ่ เราจะลุยทุ่งสนามเพลาะล้วนๆแล้วนะครับเนี่ย เพื่อ ตัดตรงลงทะเลลงล่าง ออกทะเลให้ได้แต่ว่า เราจะไปในที่ที่อันตรายที่สุดเพื่อ ผ่านให้เร็วที่สุด ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดใช่ไหมครับ หรือว่าที่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่อันตรายที่สุดกันแน่ โปรดติดตาม ตอนที่14ตอนนี้ให้ได้นะครับ โอเคเราจะไปลุยตรงไหนต่อ อะไรเนี่ย Trench สนามเพลาะนะครับ โอ้เราสู้กับอะไรเนี่ย ไฟฐานเยอรมัน World War 1 สงครามโลกครั้งที่1เอ้า ยังไม่สงครามโลกครั้งที่1จริงนะ เราเพิ่งได้สู้กับ สงครามโลกครั้งที่1จริงๆจังๆตอนนี้เองนะครับ ที่ เหลือ13ตอนก่อนหน้านี้เป็นแค่น้ำจิ้ม โอเค ไปลุยเทรนช์กันเลย สนามเพลาะ อย่าค้างอย่าเด้งนะเฟย อะไรเนี่ยโอ้สงครามโลกครั้งที่1ที่เรายึดได้โอเว่น machine carbine ปืนกล โอเว่นแล้วก็โมเดล1910แล้วก็ระเบิดสาก string grenade ของ ทหารเยอรมันแล้วก็โอ้โหระเบิด ammo bag โอเค ทหารเยอรมันจะแน่สักแค่ไหน สงครามสนามเพลาะจะโหดสักแค่ไหนกันเชียว ลุยไปด้านหน้า เฮ้ยยิงกันแล้ว อย่าซ่าอย่าซ่าโอ้โห ลุยเลย เฮ้ย จะมุดไปโผล่ไปแดนศัตรูได้ไงเนี่ยยิงเลยยิงเลย คุ้มกันด้วย ระวังศัตรู ไปตรงลุมนู่นเพื่อความปลอดภัย เป็นแม็กทำไม ศัตรูอยู่ไหน โอ้ฝั่งโน้นเทียบเลยโอ้โหฆ่าโอ้โห แม่นจริงฆ่าคนได้ด้วย เฮ้ยศัตรูมันเห็นแวบๆโอ้โหชิวปี หัวเฉียด Reloading โอ้ยเอาแทงดักสนามเพลาะ มันอยู่ทางนู้นมันอยู่ทางนู้น เพียบเลย อย่าอยู่เฉย อยู่เฉยคือตาย โอ้โอ้เจ็บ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 โอ้อ้าโอ้โอ้โอ้ยไปหลุมสนามเพลาะด้านหน้า เฮ้ย โอ้ มาจากไหนนี่โอ้มันตุยข้าง สวยแล้วอะไรดีเนี่ย ฮะ อาวุธสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเรามาตุยข้าง ไปทางนู้นปืนพกเนี่ยนะเอามาทำไมเนี่ย อะไรเนี่ย Former Stop Auto โอเค จะไหวไหมเนี่ย ระวังศัตรู โอ้โหแม่นจริง ไปลุมนู่น ระวังศัตรูมาเพียบเลย ตายิงเข้าไป Reloading โอ้ปืนพก เราไม่ได้อยู่ front line เท่าไหร่ เอาอะไรเนี่ย ระเบิด โรเบิร์ต ไม่ได้ ระเบิดขว้างไกลเหลือเกินยา เฮ้ยแก๊สมัสตาร์ดระวังแก๊สพิษเฮ้ยระวังระเบิดเพื่อน ระเบิดซาก ไปทางนู้นระเบิดซากกรานาดา ระเบิดนำไปก่อนแล้ววะ โอเค ปืนพก ระยะไกลไม่แม่นเท่าไหร่เลยแต่ระยะใกล้นี่ reloading Reloading เพื่อนตายหมดแล้ว ปืนพกกล เท่ที่สุด ปืน former stop โอ้โหเก็บคิวได้เยอะเหมือนกันเนี่ยรีบไปต่อลงสนามเพลาะระวังตายฮะ กระสุนเหลือน้อยแล้วชิบเป๋งละ ฮะปืนโอ้โหกระสุน ฮัลโหล motherfucker ปุ๊บปุ๊บเอากระสุนหมด ระวังเราอย่าดอนจะระเบิดมาโอ้โอ้ตายตายตายฉันตายเราไม่อยู่หลังแนวหลังศัตรูได้ยังไงเนี่ย ระวังระเบิด ไปทางนี้ อะไรเนี่ยปืนกล ไปทางโน้นไปทางโน้น ยิง Red Dot สมัยโบราณ เย้ย เฮ้ย ไม่ค่อยนี้เท่าไหร่เลยกระสุนปืนสั้นแต่ก็เอาโอ้โหโอ้โห แต่จะปอโผไปเจอมันแล้ว ระวัง เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอยู่ตรงนี้ แย่แล้วโอ้โห โอ้ยเกือบตาย โอ้เจ็บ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  ยังไกลมากอยู่ตรงไหนตายแน่ตายแน่โอ้ตายแน่โอ้ มันจริงๆ มันมีปืนเบิร์กแมนเราก็มีปืนลอยดอยจากศัตรูเบิร์กแมนได้ ไปเฮ้ย เพิ่ม ระวัง ศัตรู ปืนเบิร์กแมน โอ้ไม่แม่นเท่าไหร่เลยยิงได้แต่ระยะใกล้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอลูกปืนรอลูกปืน มอบมอบมอบ ยิงมอบยิง โอ้โอ้เจ็บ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  โอ้ โอ้ย ช่วยเพื่อนเร็วช่วยเพื่อน อยู่ในพุ่มไม้ ตายแล้วมั้ง reload โอ้โอ้ ไปเร็ว เพื่อนมีแต่ไรเฟิลเรามีปืนกลเราไม่แม่นไรเฟิลนี่นะเราเน้นศาสตร์เป็นหลัก ศาสตร์ reloading แม่นเหลือเกิน ว่าจริง อาวุธดอยจากศัตรูได้ เราไปทางนี้บ้าง ฝั่งซ้ายของสนามรบ แผนที่ตรงไหนอ๋อ ลอยข้าง เห็นศัตรูแล้วตุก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 โอ้โอ้โอ้ โอ้หนักปืนกล Heavy Machine Gun หนัก โดดโดดขึ้นโดดขึ้น ทางนี้เรากำลังได้เปรียบ เรามากับเพื่อน ยิงสิ ไอ้บ้าจริง ปืนขัดลำกล้องยิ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 ง โอ้โอ้ร้อนปืนร้อน สาดบนานก็ไม่ได้ ยาระยะไกลนี่ตายซะตายซะ ยา Heavy Machine Gun Heavy Machine Gun โบก มอบ เฮ้ยชี้ชิงหัวเยี่ยวเฉียวหัว นี่ปืนยิงใช้ให้เก่งนี่ Heavy Machine Gun เฮ้ย reload ก่อนเฮ้ยพี่ ปืนอะไร MG 85อยู่ไหนจ้าอะไรปุ๊บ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  ฮ่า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  ปืนโหดจริงๆฮ่าฮ่าโอ้โอ้ยิงขาก็ตาย ปึ๊ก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 เฮ้ยช็อตยึดดินแดนศัตรู เฮ้ยข้ามาเพื่อกวาดล้างพวกเจ้าฮ่าฮ่าฮ่า ตาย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  อ่ะ หลอนกระมุดลงดูต่อเฮ้ยเฮ้ยเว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 ้ย ใจเย็นเย็น แค่นี้ไม่ตายหรอกกูสู้อ่ะ ปิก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  ปิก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  โอ้ยเก่งนักเหรอเจอไซเฟิลซะหน่อย อาวุธใหม่ดีกว่า มาติน LMG แมสซื้อแมสแสนเจ้าเก่า ประตูมาฝั่งซ้ายเลยเหลือเกิน ยิงยิงยิงสนามเพาะ โอ้ยไฟเรากำลังได้เปรียบแต่อย่าเพิ่งประมาท มันโถมเข้ามาเยอะเลย เทคนิคแบบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งวิ่งโถมเข้ามาบุกศัตรูแบบไม่เกรงใจใคร รีโอ้ยหมดก่อน บ้าไอ้ reload จะเพิ่ง reload สีเอาแทงแคปกัน ว่าเจ็บว่า บ้าเอ้ยป้อมปืน บ้าจริงกระสุนมีน้อยเหลือเกิน ฝั่งนู้นก็มี ยิงไม่โดนใครเลย โอเคจะเก็บได้ตัวเดียวเอง เก่ง ว่าจิกหลบก่อน อ่ะศัตรู เราอยู่ front line คนเดียวแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ย สปริงเกรเนตระเบิด พีระเบิด ระเบิด ไปไกลๆระเบิดโอ้ปูพรมระเบิดแล้วน่าศัตรูล้วนๆ ไหนโดนสักอันแล้วปะ ตูมตูมโอ้ โกโหปืนยิงรถทางเอามายิงหัวค่ะ นี่ปืนบาร์ automatic rifle 20 นัด 3006 caliber ใหญ่ที่สุดในสมัยนู้น เราลุกคืบไม่ได้เลย ไปกับเพื่อน ศัตรูด้านหน้า หนักแน่น จริงๆปืนบาร์ automatic rifle สนามเพลาะเหรอ ยิงจากระยะไกล ระวังเพื่อนโอ้ยิงตัดหน้าปืนอะไรเนี่ย แม็กปืน กระสุน หมอบได้ไหมเนี่ย ระวังศัตรู ปืนแม่นจริงๆ 3006 เอ้ย reloading BAR automatic rifle เฮ้ยไปก่อน ระวังโดน sniper ลอยหัว เฮ้ย สนามเพลาะกว้างใหญ่ สนาม อากาศกำลังดี ไปทางโน้น บังเกอร์ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ reloading ต่อจริง ระเบิดระเบิด ระเบิดผู้พรม เฮ้ยข้าโดนใครตา ไม่รู้ระเบิดข้าโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ยิงข้าแล้ว โอ้กระสุนหมดโอ้กระสุนหมดพอดี บ้าชิป อะไรดี มาร์คแลน เกเวอร์ โอ้ปืนอะไรเนี่ย ปืนไรเฟิลเยอรมันโบราณ เอ้ยไรเฟิลแนวหลัง โดนใครไหม ยิงโดน แทงเกเวอร์ศัตรู เอ้ากระสุนหมดทัน ใส่แนบ ใครไหม จะยิงร้อยเราเหรอ sniper ร้อย sniper อะไรเนี่ย กระสุนยิงย้อย เป็นยาก โอ้ แค่เจ็บไม่ตายโอ้ สองนัดตายเหรอ บ้าจริง ปืนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ headshot ใครก็ไม่รู้ ฝั่งนู้นตามเพียบเลย โอ้เจ็บโอ้โอ้โอ้เจ็บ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 โอ้ โอ้ยตัวอ่อนเป็น planking เลย เรามีหน้าที่โปรยระเบิด เปิดใครก็ไม่รู้ ระวังเพื่อนโดนเพื่อนลอยเอง โอ้ยเพื่อนอยู่ด้านล่าง ระเบิดอยู่ข้างหน้า ปืนพก sniper เอาเวนละปืนโอ้มันยิงทะลุพุ่มไม้ได้ด้วย อะไรอะ ปืนเยอรมันสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง น่าจะไหวอยู่5 นัด ในแม็ก โอเค sniper rifle ปฏิบัติ เห็นแนวตูไหม sniper ตาทัว ไปแล้ว ยิง headshot headshot ไม่ headshot ด้วย มาเลย reloading แล้วนัดสุดท้าย โอเคโอ้โห มาเลยไม่ headshot มันก็เหลือน้อยแล้วเราเตรียมบุก เสียงสงครามจะเงียบไปแล้ว ระวัง เห็นแนวศัตรูไหม ศัตรูกำลังพ่ายแพ้ อย่าเพิ่งชะล่าใจศัตรูอยู่ทางนู้น มาเลย โอเคพวกศัตรูกำลังจะตายแล้ว อยู่ฝั่งไหนอะ sniper ไม่ได้การต้องเจอนี่ อยู่ทางนู้น เงียบไปแล้ว ลบเข้าสนามเพลาะเราชนะสงครามครับแต่ว่าเราตาย คนสุดท้ายเนี่ยโอ้ย บ้าจริงโง่ชิต เอ้ยทำไมชาตายไปคนสุดท้ายเนี่ยโอ้ย ไม่เข้าใจเลย ฮะ ศัตรู ไหนวะ ตายหมดแล้ว ไม่เหลือ โอเค สนามเพลาะก็คือกล้วยนี่นาโถ่เอ้ย เจอพลังแห่ง ปืนจากอนาคตฆ่าเข้าไปพวก สงครามโลกครั้งที่หนึ่งพวกเยอรมันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เจ๋งจริงๆฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุด เฮ่อทีวีก็ชนะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสนามเพลาะ ในด่านที่14ได้แล้วนะครับ โอ้ แดนศัตรูก็มีของ น่าจะมีของให้ดอยให้ลอยเพียบเลยนะครับ อาวุธปืน ปืนกลต่อต้านอากาศยานของศัตรูเหรอ เอากระสุนพอได้อยู่ กล่องพวกกล่องอาวุธพวกอะไรนี่ ถ้ามีเยอะกว่านี้น่าจะดีน่าเนี่ยแต่ก็ได้ไม่น้อยเหมือนกัน เก็บอาวุธเก็บกระสุนไปให้หมด โอ้โห ลองของใหม่ แจ๋วมาก โอ้ ใครๆก็อยากลองปืนปตอของฝ่ายศัตรู โอเค ในที่ เฮ่อทีวี ก็ ชนะสงครามเรียบร้อยแล้ว แล้ว เราจะไปด่านสนามเพลาะต่อไปนะครับ เป็นไงบ้างครับกับเกม Ravenfield ของ เฮ่อทีวี ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ หรือจะดูอย่างเดียว คอมเมนต์ก็ได้ อะไรก็ได้นะครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ โปรดติดตาม ลุยสงครามโลกครั้งที่1ในเกม Ravenfield ด่านที่ 15 ตอนต่อไป Ravenfield ลุยสงครามโลกครั้งที่1จบ